ครับสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องปองไปสู้ครูสู้คนนะครับวันนี้ช่องวิทยาพาแซ่บนะครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินนี่ ซอยจุเมนูเดิมๆพี่น้องครบรอบนะครับกับ เนื้อเสือพี่น้องเผาเบิร์นนะครับเบิร์นมันจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องพิธีรีตองนะครับสารวัตยานะครับกินเลยพี่น้องมาลุย ตอนใหญ่ๆพี่น้องแดงๆเลยนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืม อืม นี่เนื้อผมเบิร์นมาหันนี่ นี่ เบิร์นอีกจังหน่อยก็ได้อ่ะ เบิร์นหน่อยเลยพี่น้อง เบิร์นหอนๆกินเลย ต้องพิธีรีตองพี่น้องนี่ เนื้อเสือเบิร์นไฟพี่น้อง กินโหดๆต้องวิทยานี่แหละมาลุย โอ้ยพี่น้อง ตอนงามครับ ผักบุ้งยังหลายพี่น้อง ผักแพรว ผักกาดหินผักหอมรวม มา แซ่บๆพี่น้องนำกัน อืม เราอีกบ่พี่น้องอืม นี่ ว้าย เบิร์นเห็นเลยพี่น้องเนี่ยเบิร์นกินแบบนี้แหละ ของแซ่บ เบิร์นให้มันมันออกนิดนึงนะพี่น้อง อืม ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คุยเจียวนี่เบิดทนนะผม เดือดไล่เลยพี่น้องเนี่ย ปาดพี่น้อง ออกมา สีแซ่บๆพี่น้องเนี่ยเบิร์นกินเลย ซอยไปน้ำกินไปน้ำนี่แหละพี่น้อง เนื้อเสือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ สองตอนพี่น้อง เอานี่ออกมา ห่วย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนี่ย ผมกินแบบนี้เลยเลย ว้ายเบิ่งพี่น้อง อืม มา โอ้เมนูนี่สุดยอดดีพี่น้อง เบิร์นไฟกินสดฮ้อนสดๆเลย นี่ นี่ อืม เนื้อเสือ เมื่อกี้นี่เบิร์นมาแล้วพี่น้องแต่มันเบิร์น ข้างนอกมันนะ มันมาหอดข้างใน อืม นี่ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกันน้ำกันคือเก่าเลยพี่น้อง บรรยากาศเที่ยงเที่ยง ตอนใหญ่ๆเลยตอนเนี้ย กินสองคำบุละเบิงทรง ปาดพี่น้อง เนื้อเสือ อืม แซ่บกว่าจุอีกพี่น้องบัดนี้เอ้า ลองเบิ่งละอันใดเป็นอันใดเนาะ นี่ อืม อย่าว่าสั่นว่าสีเถอะพี่น้อง อืม เบิร์นกินเห็นเบิดเลย ของแซ่บ อืม กินแบบมีความสุขครับพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง เบิร์นกินแซ่บๆ เนื้อเสือนะ ใส่สิเลยพี่น้อง ปั๊บปั๊บ เบิ่งมือเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เสือได้พี่น้องนี่มันแตกปับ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 เลย อืมพี่คนเบิ่ง โอ้ยพี่น้อง หูแนวนี่ผมเฮ็ดกินแต่โดน เอา เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องมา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  เบิ่งมันยำๆเลยคนเว้ย ดูมันมันออกพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้ หืม อืมอันดิบๆนี่เบิดเบิดสิทธิ์เลยพี่น้อง ฮะ ความแซ่บมันต่างกัน อืม แต่ซุ่มนี่หอมเมือง อืม แดดกันไล่ อืมพี่น้อง เมนูนี่ผมต้องจัดอีก เนื้อเสือเบิร์นแก๊ส อืม พอแล้วพี่น้อง พอดีแซ่บนะครับ เนื้อโลนึงมันจะกินบ่เป็นมันกินบ่เป็นดอก สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับที่รับชมจบคลิปคือเก่านะครับสำหรับวิทยากะบ่มีหยังให้บ่มีหยังตอบแทนนะครับขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับที่ให้การสนับสนุนวิทยาเลมานะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องวิทยาพาแซ่บนะครับผมไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณครับผม